สวัสดีค่ะวันนี้พบกับพิมพ์ภาษีอย่างย่อเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพิมพ์ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะซึ่งคลิปในวันนี้นะคะจะเป็นการยื่นภาษีสำหรับคนที่มีรายได้หลายทางนะคะซึ่งหลายคนเนี่ยก็มีความสงสัยมากว่าถ้าเกิดมีรายได้มากกว่าทางเดียวนอกจากเงินเดือนนะคะเขาจะต้องยื่นภาษียังไงนะคะแล้วก็จะต้องเลือกตรงไหนบ้างวันนี้นะคะพิมพ์ก็มาไขข้อข้องใจให้ทุกคนค่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันในคลิปได้เลยค่ะ สำหรับข้อมูลของกลุ่มลูกค้าตัวอย่างนะคะก็จะมีดังนี้ค่ะนางเอนะคะสถานะโสดก็คือสมรสแต่ไม่ได้จดทะเบียนนะคะมีบุตร1คนอายุ6ปีค่ะต่อไปเป็นรายได้ของพี่เขานะคะก็คือจะมีเงินเดือนนะไม่มีหักหน้าที่จ่ายนะคะยอด 400,000 กว่าบาทนะคะ2ก็คือจะเป็นรายได้ค่าเช่า3ก็คือจะเป็นรายได้จากการขายของออนไลน์จากตัวอย่างนี้นะคะเราจะเห็นว่าพี่เขาเนี่ยมีรายได้ทั้งหมด3ประเภทนะคะเงินเดือนเนี่ยเป็น40วงเล็บ1ค่าเช่าเนี่ยเป็น40วงเล็บ5แล้วก็ขายของออนไลน์นะคะเป็น40วงเล็บ8ต่อไปเป็นค่าลดหย่อนนะคะ ก็คือจะมีส่วนตัว 60,000 นะคะก็จะมีบุตรด้วย 30,000 แต่ว่าสมมุติถ้ามีบุตรนะคะคนที่2แล้วก็เกิดหลังปี 2561 นะคะบุตรจะสามารถใช้ค่าลดหย่อนได้ 60,000 บาทนะคะอันนี้แจ้งไว้ก่อนแต่ว่าตัวอย่างของเรามีเพียงคนเดียวนะคะแล้วก็ใช้ 30,000 นะต่อไปเป็นดอกเบี้ยบ้านค่ะแล้วก็มีประกันสังคมมาตรา 39 มีประกันชีวิตนะคะมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพแล้วก็มีการบริจาคซื้อโลงศพให้วัดด้วยนะคะอีก 55,000 บาทจากตัวอย่างนี้นะคะทุกคนจะเห็นว่าพิมพ์มันจะมีการ list รายได้แล้วก็มีการ list ค่าลดหย่อนออกมา ที่ทำแบบนี้นะคะเพื่อที่ เวลาที่เราไปกรอกในระบบเองค่ะมันจะทำให้เราสามารถกรอกได้ไวขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นการทบทวนความทรงจำของเราด้วยนะคะว่าเอ้ยเราใช้สิทธิ์ลดหย่อนครบหรือยังรายได้เราแจกแจงครบไหมนะคะพอเรามี list ตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะทำให้ไม่ตกหล่นนะคะ หลังจากที่เรามี list ตรงนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของปี 2562 นะคะผ่านระบบอินเทอร์เน็ตกัน ให้ทุกคนเข้ามาที่นี่นะคะ www อ้าวลืมเปลี่ยนภาษา www นะคะ .rd.go.th นะคะ เข้ามาแล้วก็คลิกตรงไหนของเว็บก็ได้นะคะ เข้ามาแล้วเราก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะตอนนี้เราจะยื่น ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะของปี 2562 เราก็เลือกตรงนี้ได้เลยค่ะยื่นแบบภงด 9091 นะคะตรงนี้เนี่ยหลายคนมีความกังวลนะคะว่าตัวเองอาจจะยื่น 90 หรือว่ายื่น 91 ดีพิมพ์จะบอกว่าตอนนี้ระบบของกรมสรรพากรเองนะคะค่อนข้างที่จะ support ผู้ใช้งานมากๆนะคะคือเดี๋ยวเขาอาจจะพอเข้าไปข้างในเดี๋ยวเขาจะให้เราเลือกว่าเรามีรายได้กี่ประเภทบ้างนะคะแล้วตรงนั้นเนี่ยระบบจะทำการแยกให้เองนะคะว่าจะเป็น 90 หรือว่า 91 แต่ถ้าตรงนี้เนี่ยถ้าแยกง่ายๆเลยนะคะทุกคนจำง่ายๆเลยก็คือว่าถ้ามีเงินเดือนอย่างเดียวนะคะมีเงินเดือนแค่อย่างเดียวให้ยื่นภงด 91 แต่ถ้าเกิดว่ามีรายได้หลายทางนะคะก็ให้ยื่นภงด 90 ตรงนี้เราก็จะกดเข้าไปในการยื่นแบบได้เลยค่ะ อาจจะรอนานนิดนึงนะคะ วันนี้เนื่องจากเป็นวันสุดท้ายของการยื่นแบบ เข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวพิมพ์จะขออนุญาต เบลอนะคะ รหัสผ่านแล้วก็หมายเลขผู้ใช้งานนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพิมพ์ได้เคยเข้าระบบมาแล้ว แต่สำหรับใครนะคะที่ลืมรหัสผ่านก็สามารถที่จะคลิกตรงนี้ได้เลยนะคะ เขาก็จะให้เราเนี่ย เรียกว่ากรอกข้อมูลใหม่นะคะ ที่สำคัญคือจะต้องใช้หมายเลข Laser ID ข้างหลังบัตรด้วยนะคะ ตรงนี้พิมพ์มีข้อมูลแล้วขออนุญาตไม่กดเข้าไปตรงนั้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวระบบล่มแล้วเราจะไม่ได้ยื่นเนาะ กดเข้าไปเลยนะคะ ตกลงค่ะ หลังจากเข้ามาที่หน้าจอนี้นะคะ ก็จะมีคำแนะนำว่าถ้าเกิดใครที่ ได้รับเงินคืนนะคะ เขาแนะนำให้ลงทะเบียนด้วยระบบพร้อมเพย์นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ต้องเป็นการลงทะเบียนด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่การผูกพร้อมเพย์ไว้กับ หมายเลขบัญชีธนาคารนะคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยสรรพากรจะหาไม่เจอนะ ต้องผูกไว้กับเลขบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะ เราก็ปิดไปค่ะ หลังจากปิดไปแล้วนะคะ เราก็มาตรวจสอบข้อมูลว่าข้อมูลของเราเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า ถ้าเกิดถูกต้องแล้วนะคะ ก็ให้กดทำรายการต่อไปค่ะ ทำรายการต่อไปแล้วก็จะมีข้อความแจ้งเตือนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็ในเมื่อเราตรวจสอบแล้วก็กดโอเคได้เลยค่ะ หลังจากกดโอเคแล้วนะคะ ก็จะเข้ามาสู่หน้าหลักของเรา ซึ่งตรงนี้นะคะ เราก็จะ ต้องมากรอกข้อมูลเพิ่มเติม คือสถานภาพของผู้มีเงินได้นะคะ เนื่องจากตะกี้พี่เขานะคะ สมรสแต่ไม่ได้จดทะเบียน ก็เลยยังจะเป็นคนโสดอยู่นะคะ แล้วก็กดโสดตรงนี้ได้เลยค่ะ แต่สำหรับใครที่สมมุตินะคะว่าพี่เขาสมรสแล้วกันเนาะ เดี๋ยวพิมพ์ลองติ๊กตรงนี้ให้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดสมรสเนี่ย หลังพอติ๊กสมรสเสร็จแล้วนะคะ ขวามือเนี่ยเขาจะมีการให้เราอะใส่เลขบัตรประจำหมายเลขผู้เสียภาษีนะคะ ของคู่สมรสเรา หรือว่าถ้าเกิดก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยยื่นไว้แล้วนะคะ ก็สามารถติ๊กตรงแดงๆนี้ได้เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าให้มาใส่สถานภาพการสมรสตรงนี้ด้วย ถ้าเกิดว่ายังสมรสแล้วก็อยู่ร่วมกันระหว่างปีก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนสถานะการยื่นแบบก็สามารถเลือกได้ค่ะว่าเราจะยื่นแบบแยกทั้งหมดเลย หรือว่ายื่นแยกเฉพาะ 40 วงเล็บ 1 ก็ให้ทุกคนเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าของตัวอย่างเรานะคะ พี่คนนี้เขาโสดนะ สมรสไม่จดทะเบียนนะคะ พิมก็จะใส่ให้เขาโสด แล้วก็เลือกยื่นปกตินะคะ แล้วก็ทำรายการต่อไปค่ะ หลังจากกดทำรายการต่อไปแล้วนะคะ ก็จะเข้ามาสู่หน้าของการเลือกเงินได้นะคะ แล้วก็การลดหย่อน เมื่อกี้นะคะ ทุกคนจำได้ไหมคะว่าเราจะมี เงินได้อยู่ 3 ประเภทนะคะ ก็คือ มีเงินเดือนนะคะ มีการรายได้จากค่าเช่า แล้วก็ขายของออนไลน์นะคะ เราก็ต้องเลือกตรงนี้นะคะ ให้ครบถ้วน มีเงินเดือนก็เลือก 40 วงเล็บ 1 ไปได้เลยค่ะ รายได้จากการให้เช่าทรัพย์สินนะคะ 40 วงเล็บ 5 ค่ะ แล้วก็ขายของออนไลน์นะคะ ก็คือ 40 วงเล็บ 8 สำหรับค่าลดหย่อนของพี่เขานะคะ ก็จะมีดังรายการที่เราบอกไปแล้วตะกี้ก็ต้องมาเลือกให้ครบถ้วนนะคะ ได้แก่อะไรบ้าง ได้แก่นะคะ เงินสมทบกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเมื่อกี้มีนะคะ ต่อไปเป็นบุตรค่ะ มีนิดนึงนะคะ ขออนุญาตแวะนิดนึงนะคะ ทุกคนเห็นเครื่องหมายคำถามด้านหลังนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้ค่ะเราสามารถกดเข้าไปแล้วก็อ่านเงื่อนไขได้เลยนะคะ เห็นไหมว่าบุตรของเราหักได้เท่าไหร่บ้างนะคะ นี่เขาก็จะมีให้เนาะเรื่องต่อไปนะคะ ก็คือพี่เขาก็จะมีเบี้ยประกันชีวิตด้วยนะคะ มีเงินสมทบกองทุนประกันสังคมนะคะ แล้วก็มีดอกเบี้ยบ้านนะคะ แล้วก็มีเงินบริจาคด้วยนะคะ พยายามดูแล้วก็เลือกให้ครบนะคะทุกคน พิมพ์คิดว่าน่าจะครบแล้ว เมื่อเลือกครบแล้วนะคะ ก็ให้กดทำรายการต่อไปได้เลยค่ะ ตอนนี้ลุ้นมากนะคะ เนื่องจากวันนี้เป็นการยื่นภาษีวันสุดท้ายนะคะ 31 สิงหาคม 2563 นอกเรื่องนะคะ เข้ามาค่ะ หลังจากที่เรากดทำรายการต่อไปแล้วนะคะ หน้าจอนี้เนี่ยเขาจะให้เราบันทึกเงินได้ ทุกคนจะสังเกตเห็นนะคะว่าเมื่อตะกี้เนี่ยเราเลือกไว้ 3 ประเภทเงินได้นะคะ แท็บตรงนี้ก็จะขึ้นให้เรา 3 ประเภทเงินได้เช่นกัน เดี๋ยวเรามากรอกนะคะ เงินได้ประเภท 40 วงเล็บ 1 ก่อน ยอดเมื่อตะกี้นะคะ ก็คือยอด 404,19291.60 นะคะ ภาษีหัก ณ ที่จ่ายไม่มีใส่ศูนย์ไว้นะคะทุกคน กองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะ ที่สะสมตลอดปี เมื่อตะกี้มีอยู่ 14459.80 ใส่เลข 4 เกินนะ 14459.80 เขาก็จะขึ้นมาเตือนนะคะว่าเงินสะสมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพตัวนี้นะคะ 10,000 บาทจะเอาไปแสดงรายการค่าลดหย่อน ตรงนี้เราไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ถ้าเราไม่เข้าใจก็ไม่ต้องไปทำความเข้าใจนะคะ เพราะว่ามันจะแยกว่ามีลดหย่อนส่วนหนึ่งแล้วก็เอาไปเป็นค่าใช้จ่ายได้ส่วนหนึ่งนะคะ ตรงนี้กดโอเคไปได้เลยค่ะ ไม่ต้องเข้าใจ เพราะว่าสรรพากรเขาทำระบบ support พวกเราแล้วนะคะ ต่อไปตรงนี้นะคะ เลขประจำตัวของผู้จ่ายเงินได้ ก็คือให้ใส่เลขของคนที่จ่ายเงินได้ของเราสูงสุดนะคะ ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนงานโยกย้ายงานนะคะ อาจจะทำ1บริษัท 2 หรือ 3 ก็ได้ ก็ให้เลือกใส่1ที่ที่เขาจ่ายเงินเดือนเราสูงสุดนะคะ ตรงนี้พิมพ์ก็ พอเห็นไหมคะว่าถ้าเกิดเรากรอกไม่ครบเนี่ยสรรพากรเขาก็จะมีระบบการเตือนนะซึ่งค่อนข้างดีเหมือนกันนะคะพิมพ์กรอกอะไรไม่ครบเดี๋ยวพิมพ์เอาใหม่ 099 4000 164891 น่าจะครบแล้วนะคะ ครบแล้วนะคะก็กด ทำรายการต่อไปได้เลยค่ะ ทำรายการต่อไปก็จะมาเข้าสู่เงินได้ประเภท40วงเล็บ5นะคะวงเล็บ5เมื่อตะกี้นะคะเราจะมีรายได้ค่าเช่านะคะ ทั้งหมดอยู่ 100,000 บาทนะคะเราก็กรอกตรงนี้ไปได้เลยค่ะ 100,000 บาท สำหรับ40วงเล็บ5ตรงนี้นะคะให้ทุกคนมาเลือกประเภทเงินได้ก่อนว่าเป็นการเช่าจากอะไรนะคะ ตรงนี้เนี่ยพี่เขาให้เช่าบ้านนะคะก็จะเป็นการให้เช่าบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างนะคะเลือกตรงนี้ได้เลยค่ะเงินได้ทั้งหมดเมื่อกี้นะคะ 100,000 บาทค่ะ ใส่ไปนะคะหักหน้าที่จ่ายไม่มีใส่ศูนย์ค่ะ เราก็จะเลือกหักค่าใช้จ่ายตามหักแบบเหมานะคะก็คือ 30% ตรงนี้นะคะก็จะให้ใส่เลขประจำตัวของผู้ จ่ายเงินให้เรานะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราเองให้เช่าบ้านแล้วก็เขาไม่ได้มีการหักหน้าที่จ่ายเราไว้เนี่ยเราจะไม่มีเลขเขานะคะเพราะฉะนั้นเลขประจำตัวของคนจ่ายเงินให้เราตรงนี้นะคะให้ใส่0ไป12ตัวค่ะแล้วก็ใส่1ไปตัวท้ายค่ะ แบบนี้นะคะแล้วก็กดทำรายการต่อไปได้เลยค่ะ ทำรายการต่อไปนะคะก็จะมาเข้าสู่หน้าของ40วงเล็บ8นะคะ40วงเล็บ8เมื่อตะกี้เนี่ยเราขายของออนไลน์ก็เลือกลงมาได้เลยนะคะ ขายของออนไลน์เนี่ยเขาจะใช้คำว่าการขายของนอกจากที่ระบุไว้ในข้ออื่นซึ่งผู้ขายมีได้เป็นผู้ผลิตให้เลือกตรงนี้นะคะส่วนสำหรับใครที่เป็นหมวดหมู่อื่นก็สามารถเลือกได้นะคะ จากนั้นมาใส่เงินได้ทั้งหมดค่ะเงินได้ทั้งหมดเมื่อสักครู่ตะกี้พี่เขาขายของออนไลน์ได้ 500,000 บาทนะคะ หักหน้าที่จ่ายไม่มีนะคะใส่ศูนย์ไปค่ะ สำหรับการขายของออนไลน์เองนะคะจะสามารถหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาได้ 60% หรือว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่เก็บบิลนะคะก็สามารถเลือกติ๊กตามจริงตรงนี้ได้นะคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยพี่เขาไม่ได้ทำรายละเอียดไว้นะคะเราก็จะเลือกค่าใช้จ่ายแบบเหมา แล้วก็มาใส่ตรงนี้เหมือนเดิมค่ะเนื่องจากไม่มีเลขของผู้จ่ายเงินได้เราก็จะใส่0 12ตัวนะคะแล้วก็เลข1ตรงท้าย ไปแบบนี้นะคะแล้วก็กดทำรายการต่อไปค่ะ หลังจากกดทำรายการต่อไปแล้วนะคะจะเข้ามาสู่หน้าของบันทึกการลดหย่อนนะคะซึ่งเมื่อสักครู่ตะกี้นะคะเราได้เลือกเอาไว้แล้วรายการทั้งหลายที่เราเลือกไว้นะคะก็จะมาแสดงตรงหน้านี้ทั้งหมดเลยนะคะ ข้อแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการลดหย่อนผู้มีเงินได้นะคะก็จะ อยู่ที่ 60,000 ตรงนี้ระบบใส่มาให้เรียบร้อยนะแล้วนะคะสำหรับตรงนี้ใส่จำนวนบุตรค่ะว่าเรามีบุตรกี่คนนะคะพี่เขามีบุตร1คน แล้วก็ให้ระบุเลขบัตรประจำตัวประชาชนของบุตรที่ใช้สิทธิ์ลดหย่อนนะคะ ตรงนี้ต้องมีการเตรียมข้อมูลไว้ก่อนนะคะ หลังจากที่เราระบุแล้วนะคะเราก็กด พิมพ์ใส่เลขประจำตัวน้องไม่ถูกนะคะ หลังจากใส่แล้วนะคะก็จะมีข้อความมาเตือนค่ะว่า หลักเกณฑ์ในการหักลดหย่อนบุตรนะคะมีอะไรบ้างซึ่งเราดูมาแล้วเราก็กดโอเคไปได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเบี้ยประกันชีวิตนะคะ เบี้ยประกันชีวิตของพี่เขาเมื่อสักครู่นี้11160ค่ะ ประกันแบบบำนาญไม่มีตรงนี้เขาให้บังคับให้ใส่นะคะเราก็ใส่0ไปเลยนะคะ ประกันสังคมนะคะยอดของเขาอยู่ที่5184นะคะแล้วก็สำรองเลี้ยงชีพตะกี้นะคะ เด้งมาจากหน้าที่เราใส่ค่าใช้จ่ายไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะดอกเบี้ยบ้านค่ะ พี่เขา ดอกเบี้ยบ้านตรงนี้นะคะเนื่องจากของพี่เขาเนี่ยมียอดเกินแต่ว่า ดอกเบี้ยบ้านนะคะสามารถใช้สิทธิสูงสุดได้แค่ 100,000 บาทเราก็ระบุตรงนี้เพียง 100,000 บาทนะคะแต่สมมุติว่าถ้าเราระบุเกินระบบจะยอมไหมเดี๋ยวพิมจะลองดูนะคะ สมมุติว่า เมื่อตะกี้พี่เขามีดอกเบี้ยบ้านอยู่ 134,553.73 นะคะ เห็นไหมคะพอสมมุติใส่ตรงนี้ปุ๊บอะ เนี่ยจะไม่ยอมเห็นปะเขาบอกว่าเกินสิทธิ์ที่ได้รับลดหย่อนนะคะเราก็จะกดโอเคไปแล้วเราก็ใส่แค่ 100,000 บาทตามสิทธิ์ที่เราได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดทำรายการต่อไปได้เลยค่ะ หลังจากกดทำรายการต่อไปแล้วนะคะทุกคนจะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะซึ่งตะกี้ทุกคนจำได้ใช่ไหมคะว่าเรามีเงินบริจาคอยู่นะคะสำหรับเงินบริจาคของพี่เขาเมื่อสักครู่นี้นะคะเขาบริจาคไปทั้งหมด 55,000 บาทแต่ว่าเงินบริจาคเนี่ยเราเองนะคะสามารถที่จะใช้ได้ไม่เกิน10%ของเงินได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วนะคะก็คือข้อ 5 ตรงนี้นะคะ 368,287 บาท เพราะฉะนั้นเงินบริจาคนะคะถึงแม้ว่าจะมีใบอนุโมทนาบัตรอยู่ 55,000 บาทแต่ว่าเราสามารถใช้ได้แค่ 36,800 อันนี้พิมพ์ขอใช้ 820 บาทแล้วกันนะคะอยากได้เลขกลมๆซึ่งจริงๆเราสามารถใช้ได้ 827.80 แบบนี้ก็ได้นะคะทุกคนเดี๋ยวพิมพ์ลองใส่ให้ดูก็ได้ 36828.770 แล้วกันดูว่าจะยอมไหมยอมนะคะเห็นไหมคะ อันนี้คือการใช้สิทธิ์ไม่เกินนะคะ ต่อไปช่องว่างๆตรงนี้คืออะไรนะคะสำหรับข้อ 15 ตรงนี้นะคะ ที่เว้นว่างไว้ก็คือการที่เรานะคะนำส่งภงด 94 ไว้เมื่อกลางปี ถ้าเกิดเรามีภาษีที่ชำระแล้วนะคะ เราก็เอามาใส่ตรงนี้ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีภาษีที่ชำระไว้นะคะ เราก็ใส่0ค่ะ ตรวจสอบความเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้พี่เขาก็จะเสียภาษีเพิ่มเติมนะคะ อยู่ที่ 16,000 เอ้ยไม่ใช่สิ 1,645 บาท 91 สตางค์นะคะ ตรงนี้เราก็ติ๊กด้วยว่าเราจะไม่อุดหนุนพรรคการเมืองนะคะ แล้วก็ถามว่าจะแบ่งงวดชำระไหมนะคะ ตรงนี้พี่เขาไม่ได้ประสงค์จะแบ่งงวดชำระนะคะ แต่สมมุติว่าถ้าติ๊กประสงค์เขาจะขึ้นว่าอะไรเอ่ย พอหลังจากตะกี้พิมพ์ลองติ๊กนะคะว่าจะขอ ผ่อนชำระนะคะ เขาก็จะขึ้นข้อความมาให้ค่ะว่าเรามี ภาษีที่ต้องชำระจำนวนเท่านี้นะคะ แล้วก็แบ่งเป็น3งวดเท่ากัน แล้วก็จะขึ้นระยะเวลาให้เลยนะคะ ว่าต้องชำระแต่ละงวดกี่บาทบ้าง แล้วก็จะมีคำอธิบายอยู่ด้านล่างนะคะ ที่สำคัญก็คือเราจะต้องชำระงวดที่1เนี่ยภายในเวลาที่กำหนดเท่านั้นนะคะ จึงจะได้รับสิทธิ์ในการที่จะรับชำระภาษีในงวดถัดไป ตรงนี้ทุกคนเห็นใช่ไหมคะ ตรงนี้พิมพ์ ไม่เอานะคะ เดี๋ยวพิมพ์กลับไป พิมพ์ไม่ยอมรับ แล้วก็พิมพ์ก็กลับไป ชำระงวดเดียวทีเดียวนะคะ หลังจากที่กลับมาหน้านี้แล้วก็กดทำรายการต่อไปค่ะ เข้ามาสู่หน้าสุดท้ายนะคะ เป็นเรื่องของการยืนยันการยื่นแบบ ให้เรามาตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าสิ่งที่เรากรอกมาทั้งหมดนั้นถูกต้องไหมนะคะ เราก็ ยืนยันการยื่นแบบไปได้เลยค่ะ ตรงนี้เขาก็จะให้เราบันทึกสถานที่ที่เราใช้ทำธุรกรรมนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการบันทึกเนี่ยให้กด cancel นะคะ ทุกคนไม่ต้องกดโอเคนะคะ ถ้ากดโอเคเนี่ยเขาก็จะให้เรากรอกอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นกด cancel ค่ะ แล้วก็อันที่2ก็กด cancel ด้วยเหมือนกันค่ะ มาสู่หน้านี้นะคะ ก็จะเป็นการยืนยันการชำระภาษีนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมี QR code ให้เลยนะคะ สามารถจ่ายได้ผ่านระบบพร้อมเพย์นะคะ ภายใน 22 นาฬิกาภายใน 4 ทุ่มครึ่งของวันนี้ เนื่องจากวันนี้ที่พิมพ์ยื่นเนี่ยมันเป็นวันสุดท้ายของการชำระภาษีนะคะ เขาก็จะมี QR code เพื่อที่จะ อำนวยความสะดวกให้ ซึ่งก่อนหน้านี้พิมพ์รู้สึกว่าไม่มีนะ แต่พิมพ์ไม่แน่ใจนะคะว่า หลายคนได้รับแบบนี้หรือเปล่า แต่สมมุติถ้าใครไม่สะดวกที่จะ จ่ายผ่านพร้อมเพย์นะคะ เขาก็จะมีช่องทางอื่นด้วย ข้างล่างนะคะ มีผ่าน e-payment ก็คือให้กดเข้าไปแล้วก็เลือกธนาคารที่จะชำระได้ บัตรเครดิตได้นะคะ แต่ว่ารู้สึกได้ว่าได้แค่บางธนาคาร แล้วก็ ATM นะคะ ช่องทางอื่น ตรงนี้ทุกคนลองกดเข้าไปดูนะคะ ด้วยความที่ว่าพิมพ์กลัวว่าระบบมันจะล่ม พิมพ์ก็เลยขออนุญาตไม่กดเข้าไปแล้วกันนะคะ สุดท้ายนะคะเป็นปุ่มพิมพ์แบบค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะกดเข้ามาดูความเรียบร้อยของแบบที่เรายื่นไปได้นะคะ ว่าเรากรอกทุกอย่างครบถ้วนอีกทีนึงไหมนะคะ ถ้าเกิดว่ากรอก ไม่ครบ กรอกไม่ถูกต้องนะคะ ก็สามารถที่จะ ยื่นแบบเข้าไปใหม่ได้ทับแบบเดิม แล้วก็เลือกที่จะชำระ อันหลังสุดนะคะ หน้าตาก็จะเข้ามาเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ หมายเลขยืนยันการยื่นแบบแสดงว่าเรายื่นไปแล้วนะคะ ตรงนี้นี่เราสามารถเซฟไฟล์เก็บไว้ได้นะคะ เผื่อว่าเราจะเอาไปใช้ในการยื่นขอกู้กับธนาคารก็คือต้องใช้ตรงนี้ด้วยเหมือนกัน ตอนนี้ทุกๆธนาคารเขาค่อนข้างจะ ขอเอกสารในการยื่นภาษีนะคะ มันเป็นส่วนหนึ่งของการขอสินเชื่อธนาคารเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีเงินได้นะคะ ก็อย่าลืม ยื่นภาษีกันด้วยนะคะ
ก็จบไปนะคะสำหรับการยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาปี 2562 นะคะ จากคลิปนี้ทุกคนก็จะเห็นแล้วนะคะว่าเป็นการยื่นแบบที่ไม่ยากเลยนะคะ เนื่องจากตอนนี้เนี่ยระบบของกรมสรรพากรนะคะ ค่อนข้างที่จะ support พวกเราเยอะมากนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ อย่าลืมไปยื่นแบบให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยนะคะสำหรับใครที่มีคำถามนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้คลิปนี้ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะมาทยอยตอบค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องภาษีอย่างย่อด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคนหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะทำให้ทุกคนยื่นภาษีได้อย่างถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ